หมิงก็มีเคล็ดลับดีๆที่จะทำให้คุณอายุเกินหนึ่งร้อยปีค่ะ สวัสดีค่ะ หมิง นพัชนันท์ นวกิจรังสรรค์ ไขความลับอายุยืนกับดอกเตอร์หมิงค่ะ เมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ ทุกคนคงทราบวิธีการทานเพื่อลดการอักเสบในร่างกายไปแล้วนะคะ เพื่อให้เราห่างไกลจากการเกิดโรคต่างๆนะคะ มาถึง อี พี นี้ค่ะ หมิงก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันอีกแล้วค่ะ ที่จะทำให้คุณอายุเกิน หนึ่งร้อย ปีค่ะ แล้วก็ไม่แก่ค่ะ จากงานวิจัยนะคะ ของท่านนายแพทย์แพทย์พงศ์วรพงศ์วิเชษฐ์นะคะ จากเรื่องการทำอย่างไรให้อายุยืนนะคะ ได้มีการไปสำรวจนะคะ คนที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อย ปีค่ะ บนเกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นนะคะ ว่าเขาทานอะไรเป็นอาหารค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ จะทานผักผลไม้ และทานอาหารที่อยู่ในกลุ่มของแพนเบสค่ะ นอกจากเมืองโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ จากการสำรวจเนี่ย เมืองโลมาลินดานะคะ ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย คนที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อย ปีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทานอาหารกลุ่มมังสวิรัติค่ะ หรือประเทศกรีกหรือว่าอิตาลีเองนะคะ คนที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อย ปีนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะทานอาหารเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ จากงานวิจัยนะคะ น่าจะพอสรุปได้ค่ะว่าการไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ น่าจะทำให้เราเนี่ยมีอายุยืนขึ้นค่ะ แต่ก็มีการทานอีกหนึ่งประเภทค่ะ ที่จะทำให้คุณไม่แก่ค่ะ ก็คือการทานอาหารแบบคีโตเจนิกค่ะ การทานอาหารแบบคีโตเจนิกนะคะ ก็คือการทานอาหารในกลุ่มของโปรตีน แล้วก็ไขมันนะคะ แล้วก็งดการทานแป้ง แล้วก็น้ำตาลค่ะ ซึ่งการงดทานแป้งและน้ำตาลนะคะ จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่มีการหลั่งอินซูลินค่ะ แล้วก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่มีภาวะการดื้ออินซูลินค่ะ ซึ่งภาวะการดื้ออินซูลินตรงนี้เองนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน โรคหัวใจ โรคเบาหวาน หรือว่าความดันค่ะ ร่างกายเราเนี่ยจะมีการใช้สารคีโตนแทนกลูโคสค่ะ ซึ่งสารคีโตนเองนะคะ เป็นพลังงานสะอาดค่ะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ และลดนะคะ แอนตี้ออกซิแดนต์ค่ะ แล้วก็ยังช่วยซ่อมสร้างเซลล์สมองนะคะ ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นด้วยค่ะ และยังไปช่วยกระบวนการยับยั้งนะคะ การแก่ชราหรือที่เรียกว่า ฟอกโอ ค่ะ ซึ่งตัวยีน ฟอกโอ ตัวนี้เองค่ะ ที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแก่ เวลาที่เรามีการกินคีโตนะคะ สารคีโตเองค่ะ จะไปยับยั้งค่ะ ตัวยีนตัวนี้ที่ทำให้เราไม่แก่ค่ะ นี่เป็นเหตุผลที่การทำคีโตนะคะ หรือว่าการกินคีโตเนี่ยจะทำให้เราไม่แก่ค่ะ แต่การกินคีโตนะคะ ควบคู่ไปกับการอดอาหารค่ะ จะยิ่งทำให้เราเนี่ยแก่ช้าลงไปอีกค่ะ เพราะเวลาที่เราอดอาหารค่ะ ร่างกายเราเนี่ยจะมีการซ่อมสร้างเซลล์ต่างๆค่ะ เซลล์เองเนี่ยจะเข้าไปกัดกินนะคะ ตัวเชื้อโรคหรือว่าตัวเซลล์ต่างๆที่ชำรุดในร่างกายเรานะคะ แล้วก็มีการล้างสารพิษในเซลล์ แล้วก็มีการซ่อมสร้างเซลล์ใหม่ๆขึ้นมานะคะ ซึ่งกระบวนการตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่า autophagy ค่ะ ซึ่งกระบวนการ autophagy ตรงนี้เองค่ะ ที่จะทำให้เซลล์เราไม่แก่ค่ะ เป็นยังไงคะ สามวิธีการค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยไม่แก่แล้วก็อายุยืนนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยไม่ทานเนื้อสัตว์ ไม่ทานแป้ง แล้วก็ไม่ทานน้ำตาลนะคะ จะทำให้เราไม่แก่ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยอายุยืนค่ะ แต่ทุกๆวิธีการค่ะ อาจจะเหมาะกับคนบางคน แล้วก็ไม่เหมาะกับคนบางคนค่ะ ที่หมิงพูดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ย ถ้าเกิดจะมาทานเป็นคีโตเนี่ย อาจจะต้องมีการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ฝากติดตามกันนะคะ หมิงจะมีเคล็ดลับสำหรับคนอยากทานคีโตแต่เป็นโรคเบาหวาน จะมีวิธีการทานอย่างไรนะคะ ให้ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ หมิงฝากกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe นะคะ และคลิปหน้ามาติดตามฟังกันค่ะ ว่าหมิงจะมีเคล็ดลับอะไรนะคะ มาแชร์ให้ฟังอีกค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลากันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ